บทแล้วก็สมุดแล้วก็คำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุม
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ตอนบ่ายนักเรียนทุกคน กินอะไรหรือยังคะเที่ยงนี้
กินแล้วครับ
กินแล้ว
กินแล้วนะ
แล้วครับ
ละหมาดหรือยัง นักเรียนละหมาดหรือยังคะปะมีไม่ให้กินแล้วในคาบจะเรียนแล้วไม่ให้กินแล้วมีต้องกินหลังเรียนนู่นเลยถ้าใครไม่ทันกินเมื่อกี้ก็ต้องกินหลังเรียนตอนนี้เราจะเรียนแล้วใช่ไหมอิรฟาน
ใช่มาแล้ว
เวลาเรียนไม่กินแล้ว
ไปแล้วครับ
ตอนเที่ยงครูบอกแล้ว ในแชทกลุ่มป.3 ใช่ไหมบอกว่าให้พวกเราไปกินข้าวให้เสร็จละหมาดให้เสร็จใช่ไหมคะ พอตอนนี้เราก็จะเริ่มเรียนนะ วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์พื้นฐานนะคะในหนังสือสีชมพูที่ครูแจกวันนั้นนะ ครูจะให้ดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างในหนังสือสีชมพู นักเรียนกลับไปอ่านหรือยังคะหนังสือสีชมพูที่ครูแจกนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้จะให้ฝึกอ่านด้วย ก็ขอไม่กระดิกหู
ก็ขอไม่กระดิก
ขอไม่กระดิกหู
ต่อไปอ่านว่ากติกา
กติกา
กา
กติกา
คำต่อไปอ่านว่ากฎกติกา
กติกา
คำต่อไปอ่านว่า กฎหมาย
กฎหมาย
หมาย
กฎหมาย
ครับเราสอบ
หมาย
ต่อไปคำนี้ง่ายๆเลยอันคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ไกล
กรไกรเสียงให้ชัดเจนกรรไกร
ไกล
ถ้าพูดว่ากรรไกร ถ้าพูดว่ากรรไกรถูกไหม
ไกล
ไม่ถูกแต่ต้องออกเสียงให้ชัดเจนที่รอเรือนะกรรไกร
กรรไกร
กันไม่ใช่กรันนะกันรอเรือสอง
กันไกร
กันเรียกว่ารอหันเวลาออกเสียงเหมือนมีไม้หันอากาศกับนอนอยู่ว่ากัน
กันไกล
กันไกร ต่อไปคำต่อไปอ่านว่ากระจ้อยร่อย
กระจ้อยร่อย
กระจ้อย
กระจ้อยร่อย
กระจ้อยร่อย
ร่อยร่อย
คำต่อไปกระจิริศสิทธิศักดิ์
ขะจิ
กระชาก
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 คำต่อไปอ่านว่าอันนี้ง่ายๆเลยอ่านว่าอะไรคะ
กระดาษกระดาษ กระ
ค่ะถูกต้องคำนี้ว่ากระดาษเก่งมากคำนี้ยิ่งง่ายกว่าอีกอ่าน ว่า
กระต่าย
มาดูความหมายของคำว่ากกระดิกหมายถึงอะไรบนหัวเขามีเครื่องหมายคำถามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร คนนี้คน ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
ผมเรียน
คนที่เรียนไม่เข้าใจ เรียนไม่รู้เรื่องอ่านไม่เป็นเขียนก็ไม่เป็น ภาษาไทยเราเรียกว่ากขอไม่กระดิกหู คนที่เรียนไม่เก่งคนที่อ่านหนังสือออกเราเรียกภาษาไทยว่า กขอไม่กระดิกหูนั่นนะคะกติกา
กติกา
ก็คือกฎระเบียบอย่างเช่นนักเรียนจะไปซื้อไอติมใช่ไหม จะไปซื้อไอติมเวลาจะไปซื้อไอติมเรามาทีหลังมีฟามีอยู่ข้างหน้ามีบาห์เรนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังฟามีทีนี้ ชาฟีอินมาทีหลังชาฟีอินไปแซงจะไปอยู่ด้านหน้าฟามีแบบเนี้ยได้ไหม ไม่ได้ กฎกติกา
ไม่ได้
ของการซื้อของก็คือต้องเข้าแถวดังนั้นก็ต้องทำตามกติกานะคะ กติกาก็คือการทำตามกฎระเบียบที่วางไว้ กติกากับกฎกติกาคล้ายๆกันเลยนะคะ ลองมาดูรูปนี้รูปนี้มีคนผู้ชาย3คนใช่ไหมคะ เขาถือใบเหลืองถือใบแดงแล้วก็ทำมือแบบนี้ ทำมือแบบนี้ อันนี้ก็คือกติกาเหมือนกันกติกาในที่นี้ กติกาอันนี้เอาไว้เล่นอะไร เอาไว้ใช้ตอนไหน
ใช้
ตอนเล่นฟุตบอล
ต้อง เล่น
ตอนเล่นฟุตบอลถูกต้องค่ะ ถ้ากรรมการโชว์ใบเหลืองนี่แสดงว่าอะไรคะ
ผิด ฟาวฟาว
ฟาวใช่ไหม เตือนก่อนใช่ไหมแล้วถ้ากรรมการโชว์ใบแดงล่ะ
ผิดออกครับต้อง
เอาเลยครับ
ออกแล้วใช่ไหม ต้องออกแล้วต้อง ออกจากสนามแล้วถ้ากรรมการทำมือแบบนี้ล่ะแบบไหนคะ
ทำได้
ทำมือแบบนี้หมายความว่าอะไร
ผิด
ให้
ผิดครับ
พักก่อน พักก่อน นะคะต่อไปมาดูกฎหมาย
กฎหมาย
คำว่ากฎหมายเนี่ยหมายถึงอะไรเอ่ย
กฎหมาย
หมายถึงกฎระเบียบของบ้านเมืองอย่างเช่นเวลามาดูรูปนี้อย่างเช่นเวลาเราขับรถใช่ไหมเราจะไปไหนเราจะไปปัตตานีใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ขึ้นรถยนต์กับคุณพ่อเราทีนี้เวลาเจอไฟแดง เราก็ต้องหยุดรถก่อนใช่ไหมคะนั่นคือ
ต้อง หยุด ใช่ครับ
กฎหมายของกฎหมายจราจรบนท้องถนน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดไฟแดงล่ะเป็นยังไงคะ
โดนจับ
โดนจับ
ก็จะเป็นเหมือนรูปนี้ไงก็จะชนกันใช่ไหม
ตำรวจจับ
ดู
เกิดอุบัติเหตุ
รถที่เป็นรถสีเหลืองคันใหญ่เนี่ยก็จะไปเหมือนกันคันสีแดงก็จะไปเหมือนกันแล้วไฟแดงอยู่ใช่ไหม ไฟแดงอยู่รถสีแดงไม่ควรไปควรหยุดก่อนแต่รถสีแดงไปเป็นยังไงคะทีนี้
ชน
ชน
กันครับ
ชนเลยดังนั้นเนี่ยเวลาเราขับรถบนท้องถนนเราก็ต้องเคารพกฎหมายจราจรบนท้องถนนนะคะ
ด้านดอกไม้จราจร
ต่อไป คำว่ากรรไกรกรรไกรเอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
เอาไว้ตัด
ใช้ไว้
เอาไว้
เอาไว้ตัดกระดาษเอาไว้ตัดรูปดอกไม้
จับ
กระดาษ
เอาไว้ทำอะไรอีกเอาไว้ทำว่าวได้ไหม ตัดกระดาษทำว่าวก็ได้ใช้ต่อไปคือคำว่ากระจ้อยร่อยกับคำว่ากระจิริตสิทธิศักดิ์อันนี้หมายถึง ตัวเล็กหมายถึงมันเล็กๆลองดูรูปนี้รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ
ลูกส้ม
ส้ม
รูปเค้กเค้ก
ส้ม ส้ม
ส้มเค้กส้มแล้วไอ้ที่อยู่ข้างหลังสุดเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเราเรียกว่ากระจ้อยร่อยหรือจะเรียก
เช็ด
กระจอย
อีกอย่างนึงว่ากระจิริดนะ สิ่งที่มันเล็กๆเนี่ยเราเรียกว่ากระจ้อยร่อยหรือว่ากระจิริดก็ได้
ใจได้
ใจไรกระจิริ
ต่อไปคำว่ากระชากกระชากคืออะไรเอ่ยมาดูรูปนี้กันอันนี้คือ
กระชากกระเป๋า
มีโจร โจรที่ใส่
กระจอยร่อย
เสื้อสีดำโจรที่ใส่เสื้อสีดำเขากำลังทำอะไรคะ
กำลังจะชักผู้หญิง
จะแค่ร้อง
สาวผู้หญิง
กำลังกระชากกระเป๋าของคุณผู้หญิงคนนี้ เนี่ยกระชากกระชากก็คือเฮเกะ
ชาก
ใช่
ไอ้แก่
กระชากคือเฮเกะ แกะเบะนะเรียกว่ากระชากนะ ต่อไปกระดาษกระดาษก็คือกระดาษทั่วๆไปกระดาษมีหลายส
ตาตา
ี
ตา
มีทั้งกระดาษสีขาวสีต่างๆกระดาษหนังไก่ กระดาษหน้าปกกระดาษทำว่าวกระดาษก็มีหลายแบบต่อไปกระต่ายกระต่ายบ้านใครมีกระต่ายบ้างคะ
ผมครับ ผมมีเยอะเยอะแยะ
โอ้มีกระต่ายด้วยแล้วกระต่ายกินอะไรคะนักเรียน
ผมไม่มี
กระต่ายกินอะไรเป็นอาหารคะ
ครับ บ้านผมไม่มีครับ
ปลากินแครอท
กินแครอท
ผมไม่มีครับ
กินอะไรอีก
กินแครอท
นอกจากแครอทกระต่ายกินอะไรอีกคะ
แครอท
กังกงกังกงวก
กินกากงกากงภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
บุ้ง
ผักบุ้ง
เรียกว่าผักบุ้ง
ข้าวโพด
กระต่ายชอบกินผักบุ้งข้าวโพดด้วยเหรอ
กุ้ง
แล้วข้าวโพดต้องไปต้มก่อนไหมอะเวลากระต่ายเขาจะกิน หรือว่ากินแบบสดๆไม่ต้องต้ม
ข้าวโพด
บ้านใครมีกระต่ายเดี๋ยวคุณครูจะไปดูด้วยกระต่ายมีกี่ตัวบ้านกี่ตัว
ผมมีกระต่ายครับ
อะไรนะ มีเยอะเลยใช่ไหม บ้านอีกรอมก็มีเหรอคะบ้านอี
นี่ไงแบบครู
กรอมมีกระต่ายด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูคำ ต่อไปนะคำต่อไปมีอีกไหมหมดแล้วต่อไปจะให้นักเรียนแต่งประโยค แต่งประโยคคำว่ากระต่ายคำว่ากระดาษคำว่ากรรไกร คำว่ากระชาก
กระสุ
ติกาข้อกฎหมาย แต่งประโยค6ข้อค่ะ แต่งประโยคเสร็จแล้วให้วาดรูปด้วย ระบายสีให้สวยงาม ใช่ค่ะ
ครูครับ เป็นประโยคหกข้อแล้วครับ
ใช่ค่ะแต่งประโยค6ข้อค่ะ
ครูครับทำวันที่มา ครูครับวันนี้วันที่อะไรวันที่เท่าไหร่ครู
วันที่2ค่ะวันที่2พฤศจิกายน วันที่12ค่ะ วันที่ระยะลูก แต่งประโยคข้อที่ 1คือกระต่าย
ครับแต่งประโยคเสร็จแล้ว ผมไปซื้อกระต่าย
ข้อที่1กระต่ายค่ะ ข้อที่1กระต่ายนะ
ครูผม
ครูข้อที่สี่อะไรครับ
2 กระดาษ
ไม่เป็น
ข้อที่3กรรไกร
ผมทำไม่เสร็จ
ข้อที่4กระชาก ข้อที่4 กระชาก
ยังไม่
ข้อที่5กติกา ข้อที่6กฎหมาย ข้อไหนไม่ทันลูก
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ1เหรอคะ ข้อ1เขียนข้อ1ก่อนลูกเขียนข้อ1
ผมไม่เห็นข้อสี่ผมไม่เห็นข้อห้าครับ
ครูครับเดี๋ยวผม
นักเรียนลอกโจทย์ก่อนก็ได้ลอกโจทย์เสร็จแล้วก็ค่อยคิดแต่งประโยค ตอนนี้คิดข้อ1ข้อ2ข้อ3ก่อนก็ได้ค่ะของฮัมดีเสร็จแล้วเหรอคะแต่งประโยคเสร็จแล้วเหรอคะข้อ1 2 3
ใช่ครับ
โอ้เร็วมากเลยฮัมดีวาดรูปพลางๆฮัมดีวาดรูประบายสีพลางๆนะ
ข้อสี่ข้อห้าผมยังไม่ทำเลยครับ
ข้อหก
ครับตอนนี้ฮัมดีทำข้อ1ถึงข้อ3ก่อนนะ เวลาเขียนต้องเขียนพับลายมือให้สวยนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วไปข้อ4ค่ะฝากวาดรูปด้วยนะ แต่งประโยคเสร็จแล้ววาดรูปด้วยค่ะ ข้อ5กติกา ข้อ6กฎหมาย
ครูครับทำตัดแหวกนาครับ
อันไหนลูก
ตัด
ตัดใช่ไหมตอเต่าไม่หันอากาศดอเด็ก
นะ
นะตอนนี้ครูส่งที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะไว้ในแชทกลุ่มป.3 นะถ้านักเรียน จะดูในนั้นก็ได้นะ
แบบฝึกหัด
คำไหนที่อ่านคำไหนที่เขียนไม่เป็นถามครูได้ค่ะเดี๋ยวครูเขียนให้
ผมตัด กระ รูป 3 3
ตัดใช่ไหมตัดเขียนแบบนี้ดออะดอตัด
ครูครับ
ครับ
ทำแบบนี้ได้ไหมครับ เพื่อน
มีคำว่าตัด
มีคนกัดชากระเป๋าเพื่อนผมได้ไหม
ได้ค่ะ ฉัน หนูไปตลาดเห็นโจรกำลังกระชากกระเป๋าของคุณผู้หญิง ได้เหมือนกัน คำไหนที่เขียนไม่เป็นถามได้นะ
กระดาษทำยังไงครับ
กระดาษทำยังไงผมไปซื้อกระดาษที่บิ๊กซี ผมชอบกระดาษสีแดงผม ซื้อกระดาษของขวัญเอามาห่อของขวัญ
ผมไปซื้อกระดาษได้ไหมครับครู
ได้ค่ะผมไปซื้อกระดาษที่ไหนที่ร้านเครื่องเขียนยะรังหรือว่าที่แก้วตาดวงใจ ทำได้เลยนะ ใครเขียนคำไหนไม่เป็นถามครูได้ค่ะเดี๋ยวครูเขียนตัวอย่างให้
ครูคะ
ค่ะ
ข้อ3อย่างเดียวที่ไม่ ได้ เขียน
ข้อ3อย่างเดียว
ผมชอบ
อันนี้ข้อ3 กรรไกร
เอากระดาษมาทำรูป
ครูครับผมไปซื้อกระต่ายได้ไหม
ซื้อได้ไหมครับครูครับ
ซื้อแบบไหนครับ
ซื้อผมชอบ
ซื้อแบบไหนใช่ไหมเดี๋ยวเขียนให้นะ
ซื้อกระดาษมาทำรูปได้ไหมครับ
ซื้ อแบบนี้อ๋อเดี๋ยวเขียนภาษาก่อนนะซื้อเขียนแบบนี้ค่ะซื้อ
ครูครับผมชอบ
โอ้
ซื้อกระดาษมาทำรูปได้ไหมครับ
ครับ
ครูครับ
ผมไปซื้อกระดาษมาทำเป็น
ครูครับ
มาทำอ๋อมาวาดรูปได้ค่ะผมไปซื้อกระดาษมาวาดรูปที่บ้าน
รูป
ครูกระเป๋าแบบไหนครับ
กระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าเดี๋ยวเขียนให้ค่ะกระเป๋าเขียนแบบนี้นะ กระเป๋า คำไหนไม่เป็นถามคุณครูได้นะคะ
ครับผม
อัสมานีเมื่อกี้อยู่ข้อ3ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอัสมานีอยู่ข้อ4หรือยังข้อ4ข้อ4ทำหรือยัง
ครูครับเพื่อน
ข้อ 4ทำหรือยังคะ
ครูครับเพื่อนแบบไหนครับ
ทำเสร็จแล้วข้อ 4
ครูครับข้อสี่ฟังใครใช่ไหมครับ
ครับ ข้อสาม
ข้อสาม
ครับ
อะไรนะ
ฟังใคร
กรรไกรผมเอากรรไกร มาตัดกระดาษทำเป็นว่าว
เพื่อนแบบไหนครับครูเพื่อน
เพื่อนเขียนแบบไหนใช่ไหมเพื่อนเขียนแบบไหน
ครับ
เพื่อนแบบนี้เพื่อน
ครูครับผมอยู่ข้อ5ครับครู
อยู่ข้อ5แล้วใช่ไหม ข้อ5 ข้อ5
ครูตอบแบบนี้ได้ไหม
ใช่
ผมกระชากกระเป๋าเพื่อน
ข้อ 5 กติกา
ผมกะชากกระเป๋า
ข้อ5 กติกา
เพื่อน
ผมกระชากกระเป๋าเพื่อน
อ๋อผมกระชากกระเป๋าเพื่อนทำไมอ่ะไม่ดี
พอจะ ผมชอบละ มาทำรูป
ไม่ได้นะลูกกระชากกระเป๋าเพื่อนไม่ได้แต่ว่าแต่งประโยคว่าผมเห็น ผู้ชาย ผมเห็นผู้ชายตัวสูงสูงกำลังกระชากกระเป๋าของอัสมานี
ครูครับ ผมทำฟังไม่เป็น ครูครับทำแบบนะ
ฟัง
อะไรนะ
ฟังนะ
ฟังเหรอฟังเหรอ ฟังดึงอ่ะ ฟังแบบนี้ฟัง
ฟัง
ฟังแบบนี้ค่ะฟัง
ครูครับ
ตัวอื่นครูก่อนนะ
ผมชอบซื้อกระดาษมาทำรูปได้ไหมครับ
เหลือ ฟัง ได้ค่ะ
ครูครับผมไปเล่นกติกาบ้านเพื่อนได้ไหม
ครับ ต้องแต่งประโยคว่า ผมเล่นอะไร ผมเล่น อะไรที่บ้านเพื่อน
ครูครับ
กาค่ะ
เล่นกติกาไม่ได้ต้องเล่นอะไรเล่นอะไรอย่างเช่นเล่นฟุตบอลเล่นหมากเก็บ ผมเล่นหมากเก็บที่บ้านเพื่อน
ขอ แบบนะครับครู
ผมเล่น
ผมแต่งประโยค
หมากเก็บ
ได้ไหมครับ
ตามกติกา
และผมทำรูปไม่ได้แล้วครับผมจะทำตรงไหนครับ ผมไป
ผมจะทำตรงไหนทำข้างๆข้างล่างก็ได้ลูกทำข้างล่างก็ได้
ครับผม
ผม เล่น หมากเก็บ ตามกติกา
ผมเล่นหมากเก็บกติกา
ผมเล่นหมากเก็บตามกติกา
ตามครูได้ไหมครับครู ครูครับตามครูได้ไหม
นี่แต่งไปอยู่ข้อ5นะอันนี้เอ๊ะใช่ไหม กติกาอยู่ข้อไหนแล้วนะเมื่อกี้
ครูครับผม
กติกาอยู่ข้อ 5ผมเล่นหมากเก็บ
ข้อหก
หมาก เก็บคือว่าล้าง
ครูครับผมข้อหก
ผมเล่นหมากเก็บตามกติกา ใครจะแต่งไม่เล่นหมาก
ผมเคลียร์ตาม
ครับ
เก็บก็ได้ทำ
ครูได้ไหมครับ
ผมอยู่ข้อหก
เป็นเล่นฟุตบอล เล่นบอล ข้อ6ใช่ไหมข้อ6นี่เลยดูตรงนี้เลย เราขับรถต้องปฏิบัติตามกฎจราจร
ผมเล่น มา
ข้อ6เขียนตามนี้ได้เลยค่ะ ใครจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ ใครจะเขียนว่าพ่อผมขับรถ ถูกต้อง ตามกฎหมายจราจรก็ได้นะ
ครูครับข้อที่ห้าตามครูได้ไหม ครูครับข้อที่ห้าครูได้ไหมครับ
ตัดเนี่ยตัดทำยังไงครับ
ครูครับเพื่อนแบบไหนครับเพื่อน
อะไรนะลูก
เพื่อน
สระเอ
เพื่อนใช่ไหม
ใช่
ครูครับ ครูครับ
เพื่อน
เพื่อนเดี๋ยวครูเขียนให้ค่ะ
สระเอ
ครูครับ ครูครับ
เดี๋ยวครูเขียนเพื่อนให้ตรงนี้นะเพื่อน
ตัด ทำยังไงครับ
ครูครับ
ค่ะ
ตัด
ผมเล่นมาเก็บการกติกา ได้ไหมครับ
อันนี้กับบาเรนเขียนเสร็จหรือยังเพื่อนแบบนี้ดูเพื่อน ของฟุตกรเมื่อกี้
เขียนนะครับ
ผมเล่นหมากเก็บตามกติกานี่ของฟุตกร
ผมเอากรรไกรมาตัดกระดาษได้ไหมครับ
ที่หกอะไรครับ
ข้อที่6อะไรใช่ไหมข้อที่6กฎหมาย ข้อที่6 กฎหมาย
ข้อ
ครูคะ
ข้อสี่
ข้อ6กฎหมายข้อ6เขียนตามครูได้เลยนี่อันนี้
อันไหนครับครู
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะลูกข้อ6นี่เราขับรถต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจร
ครูครับ
ว้าวทำยังไงครับครู
ครู
คุณทำยังไงครับ
ระโอจอจานรอเรือคนใช่ไหมผมเห็นโจร
ว่ากี่
โจรเขียนแบบนี้ ผมเห็นโจร
รู้ตอนทันได้ไหมครับ รู้ทำไหมครับ
รูปทำข้างล่างก็ได้ค่ะรูปทำข้างล่าง
ครับระบายสีไหมครับ
ครูแจกสีได้ยังคะ
แกะแล้วครับ
ครูแจกแล้วเอาใช้สีให้เป็นประโยชน์ค่ะอยากให้รูปเราสวยเราก็ต้องระบายใช่ไหม
เอว ใช่
ใช่ค่ะดังนั้นถ้า อันไหนที่ต้องวาดรูปเนี่ยเราก็ระบายสีได้เลยไม่ต้องถามเพราะว่าสีครูแจกไว้เพื่อให้นักเรียนเอาไว้ใช้ระบาย นะ
ผมแต่งประโยชน์ หมดแล้วผมจะทำรูป ตรงไหนได้ครับ
ทำรูปข้างล่างเลยค่ะทำรูปข้างล่างเลย
ครูครับ
ข้อห้าช่วยผมหาใส่ประโยชน์หน่อยครับ
ทำไม่พอเหรอครับ
ครูคะ ข้อสี่ทำแบบไหนไม่เสร็จประโยชน์ข้อสี่
ค่ะ หนูเห็นโจรกระชากกระเป๋า
ยังไม่เสร็จอีกครับ
ผมเห็นโจรกระชากกระเป๋า
ช่วยผมหาใส่ประโยชน์ข้อห้าหน่อยครับ
โจรแบบไหน
โจรสระโอจอจานรอเรือ
ผมทำรูปกระต่ายไม่เป็น
ข้อสองเป็น
ทำรูปกระต่ายไม่เป็นเหรอเดี๋ยวหารูปกระต่ายง่ายๆให้ดูนะ
ทำรูป
ผมไม่เห็นครับ
อันนี้เป็นไหม
ผมทำหัว
แต่งประโยคกระต่ายแบบไหน
แต่งประโยคแบบไหนที่บ้านอัสมานีเลี้ยงกระต่าย2ตัว
เลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงเขียนแบบนี้ค่ะ
Segalanya. Jangan lagi kita terjatuh dan tak berdiri. Allah selalu ada.
ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะมีใครจะถามอะไรอีกไหมลูก มีใครยังแต่งประโยคไม่เสร็จและอยากถามบ้างคะ ไหนดูซิว่าใครแต่งประโยคเสร็จแล้วบ้างคะ
ผมครับ
ฮับบี้
ผมแต่งประโยชน์เสร็จแล้วแต่ผมวาดรูปรอกำลังวาดรูป
โอเค สุกิฟลีเสร็จหรือยังสุกิฟลี
ยังครับ
ครูผมกำลังระบายสี
สุกิฟลีแต่งประโยค ข้อไหนอยู่ ฮัมดีแต่งประโยคเสร็จหรือยังคะ
ยังครับ
แต่งประโยคอยู่ข้อไหนแล้ว
ข้อ5กับข้อ6ครับ
ข้อ5กับข้อ6อัสมานีล่ะอัสมานีแต่งประโยคเสร็จหรือยังคะ
ขอ
ครับผมทำรูปกระต่ายไม่เป็น
เสร็จแล้วฟุรกรล่ะฟุรกรแต่งประโยคเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วแต่ผมทำรูปกระต่ายไม่เป็นครับ
ฟุรกรระบายสีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ชฟีอิน
ทำรูปกระต่ายไม่เป็นครับครู
ทำรูปกระต่ายไม่เป็นเดี๋ยวครูให้ดูให้ คะชฟีอิน อิรฟานล่ะอิรฟานเสร็จหรือยังคะแต่งประโยค อิกรอมแต่งประโยคเสร็จหรือยังคะ
ครูครับขอ
อิกรอมแต่งประโยคเสร็จหรือยังคะ
ครูครับขอ
อามีน
ครูครับขอ
อามีนแต่ง
กระต่ายหน่อยครับ ครับขอดูรูปกระต่ายหน่อยครับ
ทำอะไรไม่
อามีนอยู่ข้อไหนคะ
ครูครับ
อามีนแต่งประโยคเสร็จหรือยังคะ
กระต่าย
ผมเหลือข้อ6ข้อเดียวครับ ที่ยังไม่แต่งประโยคครับ
ครูครับ
Suka dan duka, jangan lagi
ข้อ6ผมแต่งประโยคยังไงดีเนี่ย
kita berdiri, Allah selalu ada di setiap langkah kita.
ก็ไม่มีกฎหมายได้ไหมครับ
อะไรนะฮัมดี
ผมเหลือข้อ6ข้อเดียวแล้วครับ ที่ยังไม่แต่งประโยค
ข้อ6ให้ทำตามครูอันนี้ข้อ6ทำตามครูได้เลย
ขอดูไปหน่อย
ฮัมดีรีบเขียนเร็วแต่เดี๋ยวครูจะเปิดรูปกระต่ายต่อ ข้อ6เราขับรถ ต้องปฏิบัติ
ครูครับเสร็จแล้วครับครู
กฎหมายจราจรอิรฟานเสร็จแล้วใช่ไหม
ครูครับ
คนที่เสร็จ
ผมเสร็จแล้วครับ
ได้เขียนชื่อชั้นเลขที่
พี่สาว
แล้วก็วางสายได้ค่ะ
เรียนด้านกฎหมาย
เรียนด้านกฎหมาย
ข้อ6ได้ไหมคะ
ก็หกได้ไหม
เสร็จแล้วครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครูครับ เขียนแล้วครับ
เขียนแล้วโอเคอิรฟานเสร็จแล้วอิรฟานวางสายได้ค่ะ
ครูครับเขียนแล้วครับ
ค่ะอิรฟานวางสายได้เลยค่ะอิรฟาน
ครูครับ
ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะ
ก็ น้องสอง
ครูครับผมเสร็จแล้ว
เรียน เอาตัววางดีกว่า
ครูครับ
ครูครับ
ผมเขียนชื่อเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ววางสายได้เลยค่ะ
Dalam setiap
ใครเสร็จแล้ววางสายได้เลยค่ะ
bersama kita.
ครูขอดูรูปกระต่าย
ขอดู
ครูครับ
รูปกระต่ายอ่านดูรูป
ตาม ขอ
วาดรูปนะ
กระต่าย
กระต่ายหน่อยครับ
ครับผมกำลังวาดรูปเลย
Setiap
อะไรนะครับผมจะเสร็จแล้วครับ เกือบแล้วครับ
ทำดีเสร็จแล้วใช่ไหมข้อ6
ผม
ทำดีเสร็จแล้วใช่ไหมคะข้อ 6
เห ลือนิดเดียวครับ
เหลือนิดเดียว เราขับรถต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจร
ปฏิบัติ
Semua terjadi.
ผมรอวาดรูป
ดีเสียยังดีเสียยัง
ครับ ผมกำลังต่อเลยครับ นิดนึงครับ
ดีเสร็จยังดี
เสร็จหรือยังคะลูก
ผมรอวาดรูป
โอเคนะถ้าเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ
แล้วครับ
โอเคคนที่เสร็จแล้ววางสายได้เลยค่ะ